อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากแอปพลิเคชัน LINE คอลัมน์ Topic Today เขียนโดยวิน เลียววาริณ เผยแพร่เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2563 เรื่องข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความสุข ชาวโลกแสวงหาความสุขและพยายามหาสูตรของความสุข แต่ความสุขไม่น่าจะมีสูตรสำเร็จ เพราะความสุขเป็นเรื่องอัตวิสัย ในเรื่องและสภาวะเดียวกันแท้ๆ คนหนึ่งอาจเป็นทุกข์ อีกคนหนึ่งมีความสุข อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ของคนจำนวนมาก เราพอรวบรวมข้อเท็จจริง เกี่ยวกับความสุขได้ดังต่อไปนี้ เราอาจมีความสุขได้จากสิ่งของและเหตุการณ์ที่ไม่ชอบ หรือไม่น่าจะสุข เจ็บป่วยก็สุขได้ ทำงานหนักก็สุขได้ สุขหรือทุกข์อยู่ที่มุมมองและทัศนคติ เรื่องเดียวกันคนหนึ่งทุกข์ อีกคนหนึ่งไม่ทุกข์ สุขเล็กๆบ่อยๆ อาจดีกว่าสุขใหญ่ๆ ครั้งเดียว ความสุขไม่จีรัง เช่นเดียวกัน ความทุกข์ก็ไม่ดำรงอยู่ตลอดกาล คนเราไม่ต้องสุขเรื่องเดียวกัน วิธีเดียวกัน สถานที่เดียวกัน ความสุขเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะเสมอ แม้คิดเรื่องอดีตหรืออนาคตที่ทำให้เรารู้สึกสุข ก็เกิดขึ้นณปัจจุบัน การทำให้คนอื่นมีความสุขจะทำให้เราสุขด้วย คนมีความสุขสามารถมีความสุขแทบทุกชั่วขณะของชีวิต ไม่ว่าโลกจะส่องสว่างหรือหม่นหมอง รับความจริงและปรับตัวก็อาจสุขได้ อย่าคาดหวังความสุขแบบใหญ่ๆ สุขใจมักทำให้สุขกาย จิตดีกายก็พลอยดีไปด้วย รู้จักให้อภัยคนอื่นทำให้เบาตัวและเป็นสุขง่ายขึ้น รู้จักให้อภัยตัวเองทำให้เป็นอิสระ การดิ้นรนแสวงหาความสุขอาจเป็นการสร้างทุกข์ ไม่ดิ้นรนแสวงหาความสุขก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง บางทีความสุขง่ายๆ คือยิ้มให้ตัวเอง การแบ่งปันความสุขให้คนอื่นไม่ทำให้ความสุขของเราลดลง ตรงกันข้ามกลับทำให้มันเพิ่มขึ้น อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อย ชีวิตจะโปร่งเบาขึ้น การเปรียบตัวเองกับคนอื่นเป็นบ่อกเกิดของทุกข์ เตรียมพร้อมรับเรื่องไม่ดีเสมอช่วยลดโอกาสของความทุกข์ เจริญสติตามทันความทุกข์ตั้งแต่วินาทีที่มันเกิดจนวินาทีที่มันสลายไป แต่ทางที่ดีคือไม่ปรุงแต่งมันเป็นทุกข์ตั้งแต่แรก สังเกตวี่แววการปรากฏตัวของมันแต่เนิ่นๆ ทำให้จิตมั่นคง หัดพอใจอะไรๆง่ายๆหน่อย ทำให้ชีวิตสุขง่ายขึ้น รู้จักยอมคนอื่นบ้าง ยอมให้คนอื่นชนะบ้าง ทิ้งความอาฆาตแค้นลงจะโล่งขึ้นมาก ความสุขเล็กๆก็คือความสุข วินทร์ เลียววาริณ ซื้อหนังสือจากนักเขียนได้จาก winbookclub.com กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์